สวัสดียามเย็นนะครับน้องๆทุกคน วันนี้ก็จะเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านนะครับพอดีช่วงนี้มีคำถามจากน้องๆหลายๆคนที่สนใจในวิชาชีวะโดยเฉพาะน้องๆที่อยากเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการค่ายสวนชีวะนะครับซึ่งคำถามส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับการเตรียมตัวเข้าค่ายแล้วก็การเตรียมตัวระหว่างอยู่ในค่ายนะครับซึ่งผมก็ได้เล่าไปมากมายแล้วไปดูในพอดแคสต์ของช่องเราได้นะครับในโลกชีววิทยา แต่คำถามกลุ่มหนึ่งที่ผมอาจจะยังไม่ค่อยได้มีโอกาสมาตอบสักเท่าไหร่ก็คือเรื่องหนังสือนะครับผมก็จะมีคำถามว่าพี่เพสแนะนำหนังสือเล่มไหนบ้างครับผมหนังสือเล่มไหนที่ควรจะอ่านให้จบก่อนเข้าค่ายเล่มไหนที่คิดว่าดีที่สุดในบรรดาหนังสือชีวะเหล่านี้ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยหนังสือชีวะมันมีมากกว่ายุคผมเป็นร้อยๆเท่านะครับ หนังสือตำรา textbook รวมทั้งแหล่งข้อมูลต่างๆเนี่ยมันมากกว่ายุคผมแบบเทียบกันไม่ได้เลยในช่วง10กว่าปีที่ผ่านมานะครับทุกวันนี้นี่หนังสือมีมากมายจนบางครั้งผมบอกว่าเหมือนดาวบนฟ้านะครับมันมากมายมหาศาลมากแล้วมันมีหนังสือที่เหมาะกับสไตล์ของแต่ละคนอย่างแน่นอนแต่มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดเหมือนกันทุกคนเท่านั้นเองนะครับหนังสือที่ผมชอบที่สุดสไตล์ที่ผมชอบที่สุดอาจจะไม่ใช่สไตล์ที่น้องๆแต่ละคนชอบที่สุดก็ได้เพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือเกี่ยวกับแหล่งการเรียนรู้พวกนี้เนี่ยเราควรจะต้องไปลองดูด้วยตัวเองครับผมอย่างอันนี้ผมลอง search มาให้ดูว่าหนังสือชีวะม.ปลายทุกวันนี้มีเล่มไหนบ้างซึ่งในบรรดากลุ่มเล่มพวกนี้เนี่ยผมก็กล้าพูดได้เลยว่า ดีไม่แพ้กันนะครับแต่ละเล่มแต่อาจจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะครับบางเล่มย่อยง่ายบางเล่มลงรายละเอียดลึกบางเล่มภาพประกอบดีบางเล่มคอนเซปต์ครบนะครับแล้วแต่ว่าใครจะชอบสไตล์ไหนขอแค่ว่าหลักๆคือมีเนื้อหาที่ครบถ้วนตามหลักสูตรแกนกลางเช่นหนังสือสสวทกลุ่มนี้นะครับผมส่วนเล่มต่างๆก็เป็นการสรุปตามความเข้าใจของแต่ละสำนักนะครับที่เราก็ไปร่ำเรียนมานะซึ่งแน่นอนว่าผ่านตาผมมาทุกเล่มนะครับในช่วง15ปีที่ผ่านมา แต่ถ้าเกิดว่าจะให้แนะนำเอาเล่มที่เหมาะกับผมจริงๆซีรีส์ที่เหมาะกับผมจริงๆแล้วผมแนะนำให้น้องๆหลายๆคนอ่านเนี่ยนะไม่ใช่แค่เพราะความชอบส่วนตัวแต่เพราะว่ามันเป็นงานคุณภาพนะครับผมเป็นงานคุณภาพที่อ่านแล้วมันทำให้เกิดความเข้าใจแล้วก็ทำให้เราสามารถเรียนชีวะได้อย่าง enjoy นะครับผมที่สุดเพราะว่าพื้นฐานเราแน่นจากการที่เราอ่านหนังสือที่มีการปูพื้นฐานปูคอนเซ็ปต์ทุกอย่างเราแล้วเนี่ยผมก็ขอแนะนำ นะครับเชื่อว่าทุกคนในประเทศไทยไม่มีใครไม่รู้จักซีรีส์นี้นะฮะโดยเฉพาะน้องๆที่สนใจวิชาชีวะนะครับผม นั่นก็คือหนังสือซีรีส์ของอาจารย์ ศุภณัฐ ไพโรหกุลก็คือพี่อุ้ยนั่นเองนะครับซึ่งผมก็เก็บสะสมมาตั้งแต่ยุคสมัยแรกนะฮะ Essential Biology <laughs> ยุคที่เรียกว่าเล่มปูนะครับซึ่งอันนี้ก็ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 นะครับก็คือปีแรกที่ผมเข้าค่ายชีวะเลยก็ได้รู้จักเล่มนี้แล้วก็เป็นพื้นฐานของชีวะม.ปลายนะครับต่อมาในยุคที่ผมเป็นผู้แทนประเทศไปแล้วก็ได้มาเจอกับหนังสือ เล่มหมึกนะครับผมเล่มหมึกนี้ก็เป็นเล่มที่ขึ้นหิ้งเป็นตำนานไปแล้วนะซึ่งผมก็เคยได้ลายเซ็นจากอาจารย์ศุภณัฐตั้งแต่ยุคแรกนะครับผมอาจารย์อวยพรให้มีความสุขที่ศิริราชอันนี้ก็คือแสดงว่าตั้งแต่ตอนขึ้นปีหนึ่งนะครับ10ปีที่แล้วซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ ยาวนานมากทำไมผมรู้สึกเหมือนเป็นคนแก่เลยเนี่ย ก็แก่แหละนะครับ เล่มนี้ก็พิมพ์ปี 2559 นะครับ ก็คือ 4 ปี หลังจากที่เริ่มเข้าค่ายครั้งแรกก็คือตอนผมขึ้นปี 1 นั่นแหละ หลังจากนั้นอาจารย์ก็มีผลงานออกมาตลอดนะครับ หลังๆก็มีหนังสือที่เป็นข้อสอบมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นหนังสือ Mock Up Biology Exam หรือว่า Biology Problem Book ต่างๆนะฮะ ซึ่งพวกนี้สามารถไปดูได้ในเว็บไซต์ของอาจารย์เลยนะครับผมของสำนัก BioOui ซึ่งก็เป็นโรงเรียนที่อาจารย์ตั้งขึ้นมานะครับ แต่ก่อนอาจารย์ก็สอนอยู่ในแวดวงโอลิมปิกนะครับ ตอนหลังก็มาเปิดเป็นโรงเรียนอยู่ที่แถวๆใกล้ๆสยามนะครับ ซึ่งก็มีน้องๆหลายๆคนที่บอกว่าแนะนำไปเรียนแล้วน้องๆก็คิดว่าเป็นหลักสูตรที่ดีนะครับ คิดว่าเป็นหลักสูตรที่ดี ก็มีหลักสูตรหลากหลายมากนะครับ กับชีวะม.ปลาย แต่ว่าหลักสูตรของ อาจารย์ศุภณัฐเนี่ยก็คือทั้งหลักสูตรแล้วก็หนังสือเนี่ยมันมี ความ ละเอียดครับผมเป็นแบบงานละเอียดที่อาจจะไม่สามารถหาได้ในหนังสือทั่วๆไปหลายๆเล่มนะครับผม ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างนะฮะ ตัวอย่างเช่นในหนังสือของอาจารย์ศุภณัฐเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นภาพประกอบที่วาดเองนะครับผมจะเป็นภาพประกอบที่วาดเองแล้วก็เป็นแบบไดอะแกรมที่สวยงามมีรายละเอียดครบถ้วนนะครับมีรายละเอียดครบถ้วนเป็นไดอะแกรมที่ถ้าไม่วาดเองก็เป็นภาพลิขสิทธิ์ที่อาจารย์ถ่ายเองนะฮะไม่มีการเอาภาพมาจากแหล่งอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องลิขสิทธิ์นี่วางใจได้ว่าหนังสือทุกเล่มของอาจารย์ศุภณัฐนี้มัน ไม่มีปัญหาเรื่องนี้แน่นอนครับผมภาพประกอบ อ่านแล้วเข้าใจรู้เรื่องสามารถเก็บไว้เป็น reference ได้นะครับ บางภาพนี่ผมว่าอาจจะยิ่งดีกว่าภาพพวกใน textbook อย่างแคมเบลอีกนะคือมันเป็นภาพวาดที่ทำให้เราเกิดความเข้าใจมากขึ้นไม่ได้แค่ว่าสวยหรือว่าแบบพิสดารสามมิติอย่างเดียวแต่ว่าเป็นภาพที่เราอ่านแล้วมันทำให้เรา get concept ว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรนะฮะ ภาพนี้ก็เป็นส่วนแรกที่ดึงดูดนะครับแต่สิ่งที่จะติดตราตรึงที่สุดในการอ่านหนังสือของอาจารย์ทุกๆเล่มก็คือมันเป็นหนังสือ narrative นะครับผมคือเราอาจจะคุ้นเคยกับหนังสือชีวะหลายๆเล่มที่มันเป็นเหมือนหนังสือเตรียมสอบเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆมันจะเป็น bullet point นะครับผมเป็นเหมือน point ต่างๆที่ออกในข้อสอบกากบาทบ่อยๆว่าเขาจะชอบหลอกตรงนี้เขาชอบเน้นตรงนี้แบบนี้นะครับซึ่งมันก็บรรลุจุดประสงค์ของมันคือมันเป็นคอนเซปต์ที่มันย่อยออกมาแล้วเป็น bullet point เป็นจุดๆให้เราสามารถนำไปใช้สอบได้นะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วผมมองว่าการที่เราจะ get concept ในชีวะเนี่ยมันต้องเป็น narrative มันต้องเป็นเหมือนกับ ร้อยแก้วครับผมเป็นเหมือนกับว่าความเรียงที่มันค่อยๆนำความคิดเราไปทีละจุดทีละจุดเหมือนอ่าน textbook ครับเหมือนอ่านแคมเบลมันก็ไม่ได้ไล่ list เป็นจุดๆอยู่เว้นตอนท้ายบทเนาะแต่ว่าในหนังสือของอาจารย์ก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่ม Essential Biology หรือว่าเป็นเล่มหมึกใหญ่นะครับก็คือจะเป็นเนื้อหาที่เป็น narrative อ่านได้แล้วมัน get ใจความ get concept นะครับไม่ได้เป็นแค่ bullet point เป็นแค่จุดๆที่ออกสอบอย่างเดียวเพราะฉะนั้นมันก็ถือว่าเป็นหนังสือที่ มีคุณค่าอย่างมากนะฮะเป็นหนังสือที่มีคุณค่าอย่างมากในเชิงของคอนเซปต์ด้วย นอกจากนี้ความเป็นงานคุณภาพเนี่ยนอกจากตัวภาพแล้วก็การเขียนแล้วเนี่ยครับผมก็ต้องบอกว่าหนึ่งในสิ่งที่ทรงพลังที่สุดนะครับของงานของอาจารย์อุ้ยทั้งหมดก็คือมี reference แล้วก็มีผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยที่เป็นระดับอาจารย์มหาวิทยาลัย ระดับเด็กโอลิมปิก ระดับที่เป็นปรมาจารย์ในด้านต่างๆ มาช่วยกันตรวจสอบรายละเอียดเนื้อหานะครับคือแน่นอนว่าอาจารย์อุ้ยก็ไม่ได้เก่งที่สุดในทุกๆด้านนะฮะอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ด้าน marine bio แต่ว่าด้านอื่นเช่นเรื่องวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับผมเรื่องสรีรวิทยาต่างๆ ระบบต่างๆ ที่อาจจะอยู่นอกเหนือจากคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยอาจารย์ก็ให้หมอนะครับหมอจริงๆ มาช่วยตรวจสอบรายละเอียดนะซึ่งส่วนใหญ่หนังสือชีวะในตลาดน้อยมากที่จะมีหมอมาช่วยดูรายละเอียดให้นะครับผมนอกจากนี้ไม่ใช่แค่วิชาหมอแต่ว่าวิชาอื่นๆที่ไม่ได้เป็นด้านของอาจารย์โดยตรง ก็มีระดับอาจารย์มหาวิทยาลัย มีระดับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญมาช่วยตรวจสอบเช่นกัน เพราะฉะนั้นตั้งแต่ผมนั่งเก็บรายละเอียดนั่งอ่านมาคือ แทบจะไม่มีเลย หรือเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่า ในบรรดาหนังสือทุกเล่มของอาจารย์ที่จะเขียนแล้วผิดคอนเซปต์แบบผิดนะฮะคือมันอาจจะมีการอัปเดตระหว่างปีระหว่างช่วงเวลาบ้างนะครับ แต่ว่ามันไม่มีอะไรที่ผิดคอนเซปต์แบบค้านกันเลย ซึ่งผมถือว่านี่คือสัญลักษณ์ของงานที่เป็นงานละเอียด เป็นงานที่สามารถที่จะนำไปใช้ต่อยอดนำไปใช้เรียนรู้ในระยะยาวได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละฮะวันนี้ไม่ได้เป็นบทความที่ได้รับโฆษณาจากอาจารย์แต่อย่างใดนะครับ ผมไม่เคยได้ค่าคอมมิชชั่นจากอาจารย์ ศุภณัฐเลยนะแต่ว่ามันเป็นการโปรโมทที่เราต้องเรียกว่ามันคือผลงานระดับ masterpiece นะครับของ ชีววิทยามัธยมปลายทั้งหมดจริงๆซึ่ง เราก็มีให้เลือกมากมายนะครับ ผมจะเอาอันนี้ให้ดูแล้วกันแคตตาล็อกของอาจารย์นะ อ่ะอย่างถ้าสมมุติว่าเป็น น้องๆมต้นนะครับผมน้องๆมต้น ทุกวันนี้อาจารย์ก็ออกหนังสือมาให้แล้ว แต่ก่อนมต้นอาจจะต้องเริ่มอ่านจาก Essential เล่มปู ซึ่งก็คุมเนื้อหามปลายค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ทุกวันนี้คือมีหนังสือที่ครอบคลุมเนื้อหามต้นแล้วคือเล่มนี้ฮะเล่มที่เป็น เต่ากาลาปากอส <laughs> หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมเล็กๆ ที่เรียกว่า Primer Biology Primer ก็คือเป็น 2 ความหมายนะ Primer ที่เป็นเหมือนตัวเริ่มต้นการสังเคราะห์ DNA ใน DNA replication นะครับผม กับ primer ที่แปลว่า primary คือจุดเริ่มต้นนะครับผมจุดตั้งต้น ซึ่งก็คิดว่าเป็น title ที่ดีมากสำหรับน้องๆมต้นนะครับผมได้มีโอกาสไปอ่านเล่มนี้แล้วที่งานหนังสือก็ประทับใจมาก เพราะว่าเนื้อหาก็คือย่อยลงมาจาก Essential Bio อีกขั้นหนึ่งนะครับให้ get concept คร่าวๆที่นักเรียนมต้นควรจะทราบนะฮะ ส่วนสำหรับพี่ๆมปลายนะครับก็แต่ก่อนเราก็จะคุ้นเคยกับเล่มปูนะครับหรือ Essential Biology เล่มนี้ ซึ่งล่าสุดเนี่ยผมได้เจอกับอาจารย์ศุภณัฐแล้วเขาบอกว่าเล่มนี้มันไม่ได้อัปเดตเนื้อหามานานมากแล้วนะครับทั้งเนื้อหาทั้งภาพหลายๆอย่างมันคือตั้งแต่ปี 2555 นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มีเวอร์ชันอัปเกรดแล้วคือ Essential Biology Plus นะครับผมที่เป็นรูปปลากระเบนอันนี้ ก็ผมได้ไปเห็นที่งานหนังสือครั้งแรกเหมือนกันก็ประทับใจมากนะครับคือมันอัปเดตจาก Essential Bio มา เยอะมากเลยนะฮะทั้งในเรื่องรายละเอียดทั้งในเรื่องภาพประกอบเรื่องการแก้ไขวิธีการอธิบายต่างๆนะครับก็ Essential Biology Plus นี่ก็เป็นเล่มที่แนะนำมากๆสำหรับน้องๆม.ปลายนะครับที่อยากเริ่มเรียนวิชาชีวะนะคือน้องๆก็จะมีบางคนถามว่าระหว่าง Essential Biology กับเล่มหมึกเนี่ยอันไหนควรจะเริ่มอ่านก่อนกันก็ต้องบอกว่า Essential Biology เนี่ยมันคือเนื้อหาแบบระดับประมาณม.ปลายนะประมาณหนังสือสสวทไม่ค่อยเกินนั้นเท่าไหร่แต่ถ้า Biology เล่มหมึกเนี่ยคือเหมือนแคมเบลนะครับคือถ้าเกิดว่าน้องคนไหนได้อ่านพวก text Gen Bio อย่างแคมเบลหรือเล่มอื่นๆนะฮะมาอ่านเล่ม Biology อันนี้ก็จะเจอว่ามันเหมือนกับหนังสือ Gen Bio จริงๆนะครับผม Gen Bio ประมาณปีหนึ่งซึ่งก็คือเล่มนี้ผมเอาไปใช้เรียนตอนที่อยู่ปีหนึ่งที่มหิดลศาลายาได้นะครับเอาไปใช้ได้จริงๆเพราะว่าคอนเซ็ปต์อะไรทุกอย่างมันเขียนไว้ละเอียดเทียบเท่ากับเอกสารเรียนของมหาลัยเลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเล่มนี้ก็จะเหมาะกับในระดับคนที่อยากเข้าค่ายสอวนลึกๆนะครับผมสอวนสสวทหรืออยากเป็นตัวแทนโอลิมปิกระดับชาติอะไรอย่างนี้ก็คิดว่าเล่มนี้น่าจะลึกแล้วก็ตอบโจทย์กว่าเพราะว่าหลายๆอย่างที่มันเรียนในค่ายจริงๆก็ต้องบอกว่าค่ายสอชีวะหรือสออะไรก็ตามเนี่ยมันก็คือเอาเนื้อหามหาลัยประมาณปี1ปี2มาสอนให้นักเรียนม.ปลายนะครับดังนั้นแล้วการที่เราจะใช้หนังสือเล่มหมึกแล้วมาใช้สอบค่ายสอค่าย1ค่าย2ระดับชาติได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ไม่แปลกประหลาดจนเกินไปนะครับเพราะว่ามันถูกออกแบบมาแบบนั้น ตามหลักสูตรค่ายนะฮะแต่ถ้าเอาแค่ชีวะทั่วไปแบบเอาไว้สอบเอนทรานซ์อะไรอย่างงี้ก็เอาแค่เล่ม ปากกระเบนก็พอนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคือซื้อทุกเล่มเลยก็ดีสุด <laughs> อันนี้ไม่ได้ช่วยเขาโฆษณาจริงๆ นะครับก็ถือว่าน่าประทับใจนะไม่ว่าจะเลือกเล่มไหนก็ตามราคาก็ไม่ได้แพงมากนักเมื่อเทียบกับว่าบางเล่มที่ต้องซื้อในตลาดเนี่ยอาจจะต้องซื้อ 2-3 เล่มที่เป็นซีรีส์เดียวกันอาจจะแพงกว่าเล่มหมึกเล่มเดียวนะครับเล่มหมึกนี้ลงทุนรอบเดียว500 บาทคุ้มเลยนะ ส่วนหนังสือที่เป็นหนังสือข้อสอบนะครับก็มีหลากหลายมากอาจารย์ศุภณัฐก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับก็จะมีเล่ม edition แรกๆที่ออกมาเช่น Mock Up Biology Exam นะครับเล่มนี้ก็อยู่ในยุคผมเนี่ยแหละเล่ม Mock Up Biology นี้ก็จะเป็นโจทย์ประมาณระดับ Entrance นะครับผมระดับ Entrance ซะส่วนใหญ่นะยังไม่ไปถึงระดับสอวนถ้าระดับสอวนก็จะมีเล่มนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะฮะคือเป็น Mock Up Exam กับ Past Exam Paper นะเป็นรูป เสือหิมะกับกระต่ายหิมะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นระดับสอวนซึ่งโจทย์ก็จะยากกว่านะ ยุคผมยังไม่มี2เล่มนี้ยุคผมก็จะเป็น Mock Up Bio Exam แล้วก็ Problem Book Problem Book อันนี้ก็จะมีความซับซ้อนของโจทย์ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับผมเล่มนี้เล่มที่เป็นแมงกะพรุนนี่ก็จะใกล้เคียงกับระดับสอวนมากขึ้นนะอาจจะเป็นระดับประมาณสอวนค่าย1นะครับผมประมาณนั้นแต่ว่าจะไม่ได้ยากไปกว่านั้น ถ้าต้องการที่ยากๆเลยก็คือแนะนำเล่มที่เป็น Past Exam Paper ตรงนี้นะฮะแล้วก็สุดท้ายคือซีรีส์ใหม่ที่อาจารย์เพิ่งออกมาก็คือ A Level Biology Mock Up Exam นะครับก็คือเล่มนี้ที่เป็นรูปพืชรูปดอกไม้ต่างๆอันนี้ก็คือสำหรับน้องๆที่สอบ A Level ในปัจจุบันนะฮะเพราะว่าข้อสอบก็จะเป็นข้อสอบเชิงคิดวิเคราะห์ที่ใกล้เคียงกับ A Level มากกว่าพวกข้อสอบที่เป็นคล้ายๆ Entrance หรือว่าสอวนค่ายแรกในหนังสือชุดแรกๆนะครับก็คือต้องลองไปดูด้วยตัวเองแหละถึงจะเก็ตว่าข้อสอบที่มันมีความต่างกันเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะถ้าเป็นน้องที่เคยผ่านสนามสอบสนามแข่งขันอะไรมาน่าจะพอจะเห็นความแตกต่าง ระดับหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ผมคิดว่ามันเป็นซีรีส์ที่สมบูรณ์ในตัวมันเองนะครับสามารถแบบว่าซื้ออ่านแล้วก็ใช้ได้ยาวๆเลย ใช้อ่านได้ยาวๆเลยทั้งซีรีส์เลยนะครับ ก็เนี่ยแหละจริงๆก็คือมีหลายๆเล่มที่ผมก็แนะนำนะฮะนอกจากของอาจารย์ศุภณัฐเช่นหนังสือผมก็โตมากับหนังสือเต่าทองของพี่เต้นนะครับอันนี้ก็ดีมาก ซึ่งข้างในมีคำนิยมเขียนโดยพี่ปิงปองนะครับผมพี่ปิงปองก็คือ อาจารย์ เจนวิทย์นะครับผมพี่เจนวิทย์ที่เคยได้ที่1ชีวะโอลิมปิกโลกทุกวันนี้ก็มาเป็นอาจารย์ผมที่ศิริราชนะครับมาเป็นหมอไต ก็ได้มาเจอกันแบบงงๆนะครับ เล่มไหนที่ผมแนะนำอีกก็เช่น หนังสือของทาง360 Concept นะครับไม่รู้ว่าตรงนี้มีอยู่หรือเปล่าของ360 Concept ก็ถือว่าเขียนดีแล้วก็ภาพประกอบสวยมากๆนะภาพประกอบ รู้สึกว่ามันมีความล้ำไปอีกชั้นหนึ่งนะ แต่ว่ามันอาจจะมีหลายเล่มในซีรีส์ให้เก็บหน่อยนะครับก็สำหรับใครสนใจก็สามารถไปซื้อได้นะฮะ เล่มอื่นๆที่แนะนำอีกก็มีของใครอีกจริงๆมีเยอะมากนะครับผมหนังสือชีวะดีๆในตลาดมีค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากแบบปูพื้นฐานก่อนจริงๆหนังสือสสวททุกวันนี้ก็ทำออกมาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็สามารถไปอ่านทบทวนได้นะหนังสือสสวทก็มีให้ดาวน์โหลดมีให้เรียนอยู่เรื่อยๆนะครับผมที่โรงเรียนก็น่าจะมีแจกนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับโดยสรุปก็คือถ้าเกิดว่ามีน้องๆมาอยากให้แนะนำหนังสือซีรีส์ไหนให้อ่านเนี่ยผมก็แนะนำหนังสือซีรีส์ของอาจารย์ศุภณัฐนะครับหรือพี่อุ้ยของเรา BioOui นั่นเองนะซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่ผมประทับใจที่สุดนะในช่วง10ปีที่ผ่านมาก็แนะนำให้น้องเยอะที่สุดด้วยนะครับแบบไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นหรือตัวลดราคาร้านเคมูริอะไรใดๆนะครับมาจากความรักของเราล้วนๆเนาะของดีมันก็อยากจะแบ่งส่งต่อนะครับเหมือนกับที่เราส่งต่อแคมเบลกันว่าเป็น textbook ที่ ดีที่สุดในยุคหนึ่งของชีวะนะทุกวันนี้มันก็มีหลายๆเล่มที่ดีไม่แพ้แคมเบลนะครับแต่ว่ามันก็กลายเป็นชื่อแบบ household อะชื่อแบบว่าทุกคนพูดคำนี้ขึ้นมาเหมือนพูดว่ามาม่าแล้วนึกถึงบะหมี่สำเร็จรูปนะครับพูดถึงหนังสือของ BioOui มันก็คือหนังสือชีวะที่เรียกว่ามาตรฐานสูงที่สุดในประเทศของเราในตอนนี้นะฮะในอนาคตอาจารย์อาจจะออกอะไรที่ยอดเยี่ยมมาให้เราดูอีกก็เป็นได้นะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเรียนรู้ชีวะแบบเข้มข้นแบบลึกๆเลยก็แนะนำนะครับผมแต่ก็แล้วแต่สไตล์แต่ละคนนะครับว่าชอบแบบไหนอันนี้ก็เป็นการมาแนะนำสำนักที่เราโตมามากที่สุดนะครับผมโตมาแล้วก็แนะนำให้น้องๆหลายๆคนได้ไปเรียนรู้ด้วยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ session ตอบคำถามจากทางบ้านของเราถ้าเกิดว่าใครสนใจรายละเอียดของหนังสือเล่มไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถส่งมาสอบถามกันได้นะครับผมเพราะว่าเราก็พอจะทราบรายละเอียดของแต่ละเล่มอยู่พอสมควรแต่จะไม่สามารถเล่าหมดได้ไม่งั้นอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ5ชั่วโมงนะครับ <laughs> ก็วันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับใครมีคำถามอะไรเขียนมาในคอมเมนต์หรือว่าสอบถามมาหลังไมค์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ